ครับ สวัสดีครับ นี่คือกล้วย นะ กล้วยกล้วยนะครับ เบื้องต้นกล้วยนะครับ ต้นกล้วยนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้ตัดออกมาใหม่ๆนะครับ ตัดใหม่ๆนี่คือมันยังอันนี้อยู่ นะดู มันเป็นยางอย่างนี้ครับนี่ใหม่ๆเลย นะ นะ แต่ว่ายังครับ แต่ว่ากล้วยนี่มันมันดิบนะ ผมจะทำให้สุกภายในสามสิบนาที นะ โดยไม่ต้องบ่มแก๊สโดยไม่ต้องรอดนเลยครับไม่ต้องรอดนเลย นะ วิธีการนะครับอ้าวตามมาเมืองครับ นะ ภายในสามสิบนาที นะจากกล้วยดิบครับจะเป็นกล้วยสุกนะ ก็คือการปาดเอาลงหม้อนะเห็นไหม นี่นะครับ ถ้ากล้วยดิบจะเป็นกล้วยสุกอ่ะง่ายๆกินง่ายนะ นะยางยังออกเลยครับ นั่นนะครับ นี่นะครับเห็นบ่ยางยังหน่อยป๊อกๆเลยครับนะ สดๆนะครับ แต่จะทำให้สุกไวนะ ก็โดยการแน่ต้มนี่แหละครับนะ ต้มลงหม้อนี่แหละมันก็จะสุก นั่นแหละวิธีการ มันจะกินเบิดว่านี่
แล้วก็ถือ
อืมนี่
พอแล้ว
อืมเอาแค่นี้ละ จะมีใครกินบ้างโอเคนี่แมงย่อยเลยครับนี่โอเค ตัวเหลือนะตัวเหลือก็เอาไว้ให้สุกอีกแบบหนึ่งสุกตามธรรมชาติตัวนี้สุกแบบเร่งด่วนนี่สุกแบบเร่งด่วนนะครับโอเคครับ นะ อ่า เอาก็มาหอยไว้คือเก่าครับ เอาไว้สุกนะครับ อ่า ฝากด้วยนะครับฝากด้วยนะวิธีการ กินกล้วยสุกภายใน สามสิบนาทีง่ายๆ โอเคครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย